ฮัลโหล
แม่นหยังพ่อใหญ่ฮิโน่เจ้าโทรมาหยัง เจ้ายังบ่เข้าใจอีกบ่ว่าเฮาหย่ากันไปแล้วต่างคนก็ต่างมีครอบครัวใหม่เฮาบ่เกี่ยวข้องกันแล้ว เจ้าบ่ฮู้จักติ
เออก็ฮู้จักอยู่ ข้อยอยากเว้าเรื่องรถกระบะข่อยดีนะ เจ้าก็ได้เนาะโอ้ย
รถกระบะมันเป็นหยังเฮาคือจังแบ่งสินสมรสกันไปแล้ว มันมีปัญหาหยัง
เออ มันก็บ่มีหยังล่ะ แต่ว่าข่อยมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องเว้าให้เจ้าฟัง
แม่นหยังล่ะบ่มีเงินส่งงวดมันติ
ก็เรื่องเงินหกแสนที่มันหายไปจากบัญชีนั่นล่ะ แท้จริงแล้วมันบ่ได้หายไปไสดอก
อ้าว ถ้ามันบ่เสียแล้วมันไปไสสัตว์ฮะ
อยู่ในฝาท้ายรถกระบะข่อยพุ่นข่อยขอโทษเด้อ
ฮะ อยู่ฝาท้ายรถกระบะเจ้า
เอาข่อยสบายใจระบาดนี่ จังได้ข่อยก็ได้เว้าความจริงให้เจ้าฟังแล้ว แม่นตายกัดนอนตายตาลับแล้ว ข่อยขอโทษเด้อ
หาต่ำตับต่ำปอดมึงเอ้ยจะแม่นมึงโกงกูคักเนาะป้ากันไปแล้วมึงยังโกง